เอามาก่อนมาก่อน
คุณโมท้องแล้ว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ Momoe Masuo Channel นะคะ และนี่คือแขกรับเชิญคนพิเศษที่น่าจะเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยขึ้นนะคะ นั่นก็คือคุณอัดค่ะ คุณอัดเป็นใครยังไงก็คือเป็นสามีของโมนั่นเองนะคะ หรือว่าตอนนี้ก็เริ่มชินคำว่าสามีแล้ว แต่ว่ายังแนะนำว่าเป็นแฟนอยู่นะคะ
หัวหน้า
หัวหน้าอันนี้หลายๆคนอาจจะรู้จักในนามบอสอัดนะคะ คือหัวหน้าของโม เวลาที่แบบโมขายของแล้วไลฟ์อะไรเงี้ย ก็นี่คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอสอัดค่ะได้เห็นหน้าแล้วนะคะ ก็ พวกเรานะคะจะมาแนะนำตัวจากที่ EP ที่0 EP 0 EP ที่แล้วเนี่ยเราลืมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการไปนะคะ ก็คือ Momoe Masuo นะคะ เรียกว่าโม แล้วก็อันนี้คุณอัดนะคะ แล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยก็จะมาแบบใน EP ต่อๆไปที่ทุกคนจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบ pregnancy journey ของโม แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นแบบ fashion tips and tricks ต่างๆ ในการแต่งตัว mix and match เสื้อผ้านะคะ แล้วก็จะเห็นคุณอาจวนเวียนไปวนเวียนมา คอยกวนอยู่ตลอดนะคะ ก็เราก็พวกเราอยากจะมาเหมือนแบบ ย้อนไปให้ดูนะคะใน process ในกว่าจะมา เป็นพวกเราในทุกวันนี้อะไรเงี้ย ก็มีบ้างด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามีข่าวดีเอามาก่อนมาก่อน <laughs> ตอนนี้นะคะคุณอาจกำลังจะไปตีกอล์ฟนะทุกคนก็เลยแบบดู GPS อยู่นะคะ ก็ใจไม่อยู่ตรงนี้แล้วแหละ เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราก็จะมาเมาส์กันต่อ
ข่าวดีข่าวดี
เรามาบอกข่าวดีก่อน
ข่าวดีคือ
ให้อัดบอก
คุณโมท้องแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็
นี่นะลุกให้ดูหน่อยลุกให้ดูหน่อยลุกให้ดูหน่อย
ลุกก่อน
นี่ไงนี่ไง นี่ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
นี่ พุงมาแล้วค่ะพุง
นี่หันข้าง นี
นี่่โชว์พุง น้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เราโมท้องได้กี่วีคแล้วนะคะ
16ครับ
16 วีคแล้วค่ะ ก็ ผ่านมา 16 วีคตอนนี้น้ำหนักตัวก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ หลังจากที่ดีขึ้นจากอาการแพ้ท้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทานแบบอยากทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าไอติม ต้องมีนะคะ <laughs> เฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ ส่วนอาการ emotional อะไรต่างๆ ก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นปกติ ถือว่าเป็นคนที่มี
<laughs>
EQ สูงมาก
โอ้
ไม่ค่อยงอแงไม่ค่อยอะไรก็เป็นคนปกติ
คนดีขนาด
ตอนนี้ยังมีเหตุผลมีอะไรปกติ
คนปกติ <laughs>
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายนะ
ครับ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวคุณอาจจะออกไปตีกอล์ฟก่อนนะคะทุกคนตอนนี้ อ้าว ไปแล้วเนี่ย พอ <laughs> ถือโอกาส คือปกติอะเขาจะไม่ชอบออกกล้องนะทุกคน ก็คือแบบจะเขินแบบว่าไม่อยากออกสื่อไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเดือน3นะคะ กลางกลางเดือน3เนี่ยโมเป็นโควิดนะคะ เป็นโควิดครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ จากที่ตอนนั้นโมอาการแบบหนักมากเลย ก็เลยตัดสินใจเข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วตอนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ คือคุณหมอก็ถามว่าประจำเดือนมาครั้งล่าสุดวันไหนอะไรเงี้ยค่ะ หมอก็บอกว่าแบบก็คือหลายเดือนที่ไม่มาใช่ไหมคะ แล้วคุณหมอก็เลยบอกเอ้ยตั้งครรภ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่หมอก็บอกว่า ไม่มีทางค่ะคุณหมอ no way เลยค่ะ ไม่น่าจะเพราะว่าเป็นปกติมาก เป็นปกติมากที่ ประจำเดือนเนี่ยแบบมาบ้างไม่มาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มา3เดือนไม่มา2เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบนี้เลยมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่น ก็คือสมัยแบบ10ตั้งแต่แบบโอ้ high school ก็คือแบบก็ประจำเดือนมาปกติใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ได้คิดว่า จะท้องเลยค่ะ ก็เลยได้รับฟาวิเข้าไปทุกคน คือแบบ เราก็ได้รับฟาวิเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน แต่ว่า คือแบบเวียนหัวตลอดเวลา แล้วก็เหมือนแบบเหมือนนอนไม่ค่อยสบายด้วยนอนไม่ค่อยหลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใจเนี่ยเต้นแรง แล้วก็ด้วยอาจจะแบบ หลายๆปัจจัยอะนะคะ ทั้งโควิดด้วย ทั้งตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้รู้ตัวอยู่ด้วยอะค่ะ Hello วันนี้เรามีข่าวจะมาบอกนะคะทุกคนวันนี้เราก็ตรวจนะคะตัวเนื่องจากเหมือนแบบมีอาการมาสักพักหนึ่งก็คือคลื่นไส้ปวดหัวอะไรเงี้ย เราเพิ่งหายจากโควิดด้วยเนาะตอนแรกก็คิดว่าเป็นเฮ้ยเป็นลองโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายลองตรวจว่าท้องไหมสรุปว่า ขึ้น2ขีดแล้วคือช็อกมาก เป็นวันแรกนะคะที่เราทดลองตรวจ หลังจากแบบมีอาการเนาะก็แต่ยังไม่แน่ใจนี้เป็นการตรวจครั้งแรกนะคะ ก็อัดก็วิ่งทั่วห้องเลยนะคะ เพราะว่าเขาชอบเด็กอยู่แล้วใช่ไหม แต่เราก็ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราจะไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกทีนะคะ โชคดีมาก คือแบบว่าน้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ก็ ตรวจอัลตราซาวด์อะไรเรียบร้อย แล้วก็เช็ค ทำ NIPT test อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาคือผล ปลอดภัยนะคะ แล้วก็แข็งแรงค่ะ ส่วนโมเนี่ยก็ ตอนนี้ก็แค่แบบเลือดจางอะไรเงี้ยค่ะ ก็แค่ต้องแบบทานยานะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะคะ ถึง process ต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น บางทีเรารู้เยอะใช่ไหมคะ เราก็จะเครียด เราก็จะแบบว่า เอ้ย look forward to บางสิ่งบางอย่าง มากเกินไปจนทำให้เราแบบหลุดโฟกัสในปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะ
มาอีกแล้ว อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะคะ ที่เราจะมาอัลตราซาวด์นะคะ
แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะสำหรับแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยโมก็ส่งกำลังใจให้สุดๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคน strong มากๆ จากประสบการณ์ตอนนี้ก็คือเพียงแค่ 3-4 เดือนเนี่ยโมก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะในร่างกายของเราอะนะคะ เราก็จะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งสดใส แล้วก็แข็งแรงนะคะ ทานอาหารให้แบบว่าดีๆเนาะ ทานโปรตีนเยอะๆ แล้วก็อย่าทาน แป้งเยอะเหมือนโมนะคะ ไม่งั้นน้ำหนักจะขึ้นรวดเร็วมากตอนนี้ <laughs> แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะมีลูกด้วย ก็คือแบบไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากๆ โมเมนต์ที่แบบ เรากำลังจะมีอีกคนนึงออกมา แล้วแบบว่า potential ที่จะเป็นเราตัวจิ๋ว หรือว่าคุณพ่อตัวจิ๋ว ก็คือแบบ จินตนาการทุกวัน แล้วก็แฮปปี้มาก นั่งดูรูปเด็กแล้วก็แบบว่ายิ้มมีความสุขอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มพูดคนเดียวเยอะขึ้น จากตอนนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ย โมก็พูดคนเดียวเยอะอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่แบบว่าสนิทกันก็จะรู้ว่าเอ้ยชอบพูดคนเดียวก่อนนอน <laughs> จินตนาการอะไรแล้วก็แบบพูดคนเดียวเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีใครคุยแล้วก็คุยกับตัวเองก็คิดก็ทำงานอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ก็อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวฝากติดตาม EP 2 นะคะ EP 2 ก็จะเริ่มแบบว่ามีเดี๋ยวโมจะพาทุกคนออกไปทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น แล้วก็เราก็จะมีถ่ายทำพิเศษ ถ่ายทำพิเศษอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นคอลเลกชันตัวนี้นะคะ ก็คือผ้านิดของเรานะคะ เราก็จะไปให้ดูเบื้องหลัง เนาะมีแบบว่าเป็นการถ่ายทำพิเศษเลย แล้วก็เดี๋ยวโมก็จะมีโอ้ยมี plan อีกมีคอนเทนต์ที่เตรียมไว้อีกเยอะมากนะคะ เราจะต้องรีบถ่ายทำ บ๊ายบาย ไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝาก subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ โหหลายอย่างเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝาก Momoe Masuo Channel ด้วยค่ะ